สำหรับคนที่จะเริ่มเขียน Java ก็ต้องไปดาวน์โหลด เจ ดี เค ที่เป็น Development Kit จากเจ้าของมันก็คือ Oracle แต่ในช่วงปี สองพันสิบแปด Oracle บอกว่าถ้าอยากใช้ Java แปด นะ ใช้ได้อยู่ แต่ฉันจะไปอัปเดตได้จนถึงธันวาสองพันยี่สิบ หมายความว่าถ้าถ้าอยากได้อัปเดตใหม่ เช่นมี Fix Issue มีบั๊ก มีอะไรพวกนี้จะไม่ได้แล้ว สำหรับคนฝั่งธุรกิจก็จะได้รับอัปเดตฟรีอยู่ถึง สองพันสิบเก้า นอกนั้นต้องซื้อ support ก็คือเอาง่ายๆต่อไปนี้ Java มันจะเสียตังค์และสำหรับคนที่เอา Java ไปทำมาหากิน คนก็เลยไม่ชอบ Oracle คนก็เลยหนีไปใช้ OpenJDK ที่เป็นเวอร์ชัน Open Source ของ Java แต่ถ้าว่าการมีแต่ source code ก็ใช้ไม่ได้เนาะ มันก็ต้องหาคน build เป็น binary ออกมาเพื่อให้ดาวน์โหลดเอาไป install ใช้งาน ซึ่งก็จะมีบริษัทที่ใช้ Java ทำมาหากินเนี่ย หลายเจ้าก็ build ออกมาเพื่อ support ลูกค้าเขาเองด้วย ก็คือมันก็จะมี Amazon Azure Eclipse ไอ บี เอ็ม JetBrains Microsoft OpenLogic Oracle ก็มี OpenJDK เขาเนาะ Red Hat แล้วก็ เอส เอ พี ก็ build ออกมา คนก็เลยมีทางเลือกเยอะขึ้น จนมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด Oracle ก็มีประกาศใหม่ว่า OpenJDK เนี่ย ต่อไปนี้จะใช้ได้ฟรี มีอัปเดตละ ออกอัปเดตเนาะ เดิมทีประกาศก่อนบอกว่าอัปเดตจะไม่ฟรี จะต้องเสียตังค์ แต่นี่ก็คือเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้ฟรี ใช้ได้ทุกกรณีก็คือพาณิชย์ก็ใช้ได้ แต่หลังจาก Java สิบเจ็ด ที่กำลังออกนี่เนาะ ซึ่งการที่จะกลับไปใช้ Oracle เจ ดี เค เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะคิดตังค์เราอีกเมื่อไหร่ คนก็เลยเลือกที่จะใช้ OpenJDK กันมากขึ้นละ คือต่อให้มึงประกาศกลับลำขนาดนั้น ก็ไม่มีใครสนิทใจที่จะไปใช้แล้วแหละ ทีนี้ปัญหาของเราคือแล้วเราจะใช้ตัวไหนดีล่ะ คราวนี้ปัญหาก็เลยเป็นของผู้ใช้แล้วว่าเราจะดาวน์โหลด OpenJDK Build ของเจ้าไหนดี ถ้าเอาง่ายเลยครับ เป็นลูกค้าของเจ้าไหนก็ดาวน์โหลดของเจ้านั้นไปเลย เช่นใช้ Cloud ของ Amazon เราก็ใช้ Amazon Corretto ซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี ใครชอบค่าย JetBrains ที่เป็น IntelliJ ชอบ Editor มันก็ใช้เจ้านี้ก็อาจจะโอเค หรือเป็นค่าย SAP เป็นของ Red Hat อันนี้ก็เลือกเอา ใครที่จะใช้แบบทำมาหากิน ก็ยึดเจ้าเนี่ยเป็นหลัก แต่ถ้าไม่มีเจ้าที่ต้องเลือกล่ะ ถ้าเป็นผมผมจะเลือกฝั่ง Eclipse เพราะว่าผมใช้ ไอ ดี อี ของ Eclipse ผมก็เลยเลือก Adobe OpenJDK ซึ่งตอนนี้มันก็ย้ายไปเป็น Adoptium ละ ถ้าเราจะเลือก Java ที่เอามาใช้ในการแบบเอามาแค่ศึกษาตัวภาษา Java เงี้ย คือเลือกอันไหนก็ได้แหละ แต่ถ้าเราอยากลงรายละเอียด detail มากขึ้นว่าเออแล้วมันต่างกันยังไงล่ะ เราไปดูแต่ละเจ้า เช่น Alibaba Dragonwell ตัวนี้ ก็มีตัวดาวน์โหลดพร้อมให้แล้ว แล้วก็ข้อดีเขาผมว่ามันแฟร์ดีคือชุดของ Dragonwell ยังไม่ผ่าน ที ซี เค Test ที ซี เค Test ก็คือชุด test ตัว build ของ Java ใครที่เอา source code Java ไป build อ่ะต้องรันตัวนี้ให้ผ่านถึงจะได้รับการรับรองว่า เฮ้ย Java เนี่ยมันครบถ้วนสมบูรณ์รันได้นะ หรืออย่างของ Azul ที่เป็นชื่อว่า Zulu อันนี้ก็นอกจากจะมีตัวให้ดาวน์โหลดแล้วมันก็จะมีตัวบอกว่า ฉันมี component เสริมนะ ในการที่จะมาช่วย support โปรแกรม Java ของเราเนี่ย เช่นตัว Azure Mission Control เดิมที่ Mission Control ก็เป็นของ Java ไอของ Oracle ที่เสียตังค์ Azure เขาก็ทำมาเหมือนกัน อันนี้มี Learn More หมายความว่าอาจจะมีให้เสียตังค์ก็ได้นะ Hiccup อันนี้อ่าอันอะไรตัว pause เออ ก็ลง detail เกินไปละ อันนั้นช่างมัน มี Inspector มี ไอ เอส ที อันนี้ก็เป็นเว็บเทคโนโลยีของตัว Java เหมือนกัน รันแอปบนเว็บ ดังนั้นถ้าเราไม่ได้จริงจังกับการเอา Java ไปรันบน Production จริง เอาไปทำมาหากินจริงเนี้ยเลือกอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าต้องการ serious ขึ้น อันนี้ก็ค่อยไปดู detail ในแต่ละเจ้าว่ามีอะไรนำเสนอ หรือมีอะไรมาขายเราบ้าง